สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านรองเท้าโอโซนนะคะ วันนี้พบกับเซฮายวันนี้เราจะมีสินค้ามานำเสนอนะคะ เป็นรองเท้าแฟชั่นนะคะ เป็นรองเท้าแฟชั่น สวยๆหรูๆเป็นรองเท้าเปิดส้นนะคะ สีจะดูแพงมาก เพราะว่าเป็นสีพื้นๆเป็นสีครีมนะคะ ดูสวยดูหรูกันเลยด้านหน้าจะเป็นการตกแต่งด้วย เป็นโบนะคะ เป็นโบ และตรงนี้ก็จะเป็นเพชรตัว V แบบนี้นะคะ และพื้นก็พื้นไม่สูงมากนะคะ ดู ตรงพื้นก็จะไม่ต้องกลัวลื่นนะคะ เพราะว่าจะมีเป็นตุ่มๆตรงพื้นแล้วก็ตรงส้นแบบนี้ไม่ต้องกลัวลื่นนะคะ จะมี2สีนะคะ จะมีสีครีมและสี น้ำตาลนะคะ มี2สีนะคะ ราคา 159 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแอดไลน์ @ozone88 ขนส่งด่วน 60 บาท เก็บเงินปลายทาง 100 บาทเท่านั้นนะคะ ได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย